ยิ่งมีพื้นที่ทำกินไม่มาก การจัดสรรพื้นที่ให้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดเพื่อการอยู่อาศัยและมีชีวิตอย่างยั่งยืน จึงเป็นสิ่งที่ต้องออกแบบและวางแผนให้เหมาะสม ใช่แล้วครับ หลักการที่กัปตันอยากจะแนะนำก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นการแบ่งพื้นที่ขนาดเล็กเป็นส่วนๆ ได้แก่ แหล่งน้ำที่ต้องมีการคำนวณปริมาณน้ำที่จะกักเก็บให้เพียงพอต่อการเพาะปลูกตลอดทั้งปี ที่นาสำหรับปลูกข้าว แหล่งเพาะปลูกพืชผักและผลไม้ที่ก่อให้เกิดอาหารเพียงพอสำหรับเลี้ยงตัวเอง และก่อให้เกิดรายได้ และสำหรับที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่ปลาวัวและควาย เป็นต้น อย่างเช่นที่คูโบต้าฟาร์มได้ออกแบบพื้นที่ 10 ไร่ให้มีความหลากหลายและพึ่งพาตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำนา ปลูกผักและผลไม้ บ่อเลี้ยงปลา พร้อมทั้งเก็บข้อมูลในกระบวนการผลิตและรายได้ที่เกิดขึ้น เพื่อยืนยันว่าแม้พื้นที่จะมีน้อย แต่ก็ทำให้พออยู่ พอกิน พอใช้ และมีรายได้อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งปี ไม่จำเป็นต้องจากบ้านและคนที่รักไปหางานทำในเมืองใหญ่ ได้ทำมาหากินในพื้นที่ตนเอง และอยู่ดูแลคนในครอบครัวได้อย่างมีความสุข เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย www.kubotasolutions.com คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต